สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ จะพาทุกท่านมารับชมกับรถกระบะแคบยกสูงค่ะ ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ และที่สำคัญค่ะ ราคาค่ะจับต้องได้ในราคา 599,000 บาท ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันในการเปิดปิดรถโดยสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ กับคันนี้ค่ะ คันสีดำด้านข้างของอาจิคันนี้ค่ะ ในตัว Next Gen Ford Ranger Open Cab XL Plus ค่ะ คันนี้จะเป็น Single Turbo ค่ะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 599,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับมิติตัวถังค่ะ ความยาวของรถค่ะอยู่ที่ 5,370 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง 1,918 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,874 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ อยากได้รถ XL Plus คันนี้พร้อมชุดแต่งแบบนี้สอบถามเข้ามาได้ค่ะ แต่ในตัวชุดแต่งเป็นการเพิ่มมูลค่าเข้าไปนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจในชุดแต่งคันนี้ก็สอบถามได้เลย ราคารถคันเปล่าเลยค่ะ ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมอะไรมา 599,000 บาท ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ กับตัวกระจังด้านหน้าตัว FORD แบบนี้ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนกระจังด้านหน้าได้ ช่องรับลมขนาดใหญ่ลวดลายแบบรังผึ้งค่ะ ไฟ LED ด้านบนสามารถใช้งานได้จริงค่ะ ถึง 3 ตำแหน่งเลย ลงมาบริเวณด้านล่างกันก่อนค่ะ กับตัวกันชนด้านหน้าค่ะ ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย เป็นสีดำเงานั่นเอง นอกจากนี้ค่ะในตัว XL Plus คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับสติกเกอร์ค่ะ นี่เลย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจค่ะ ต้องการสติกเกอร์ หรือว่าไม่ต้องการบอกได้ค่ะ คันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูว่าใส่สติกเกอร์เข้าไปดูความเท่เป็นแบบไหนนั่นเองค่ะ ไฟหน้าค่ะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ เป็นไฟหลอดนั่นเอง ในรุ่น XL Plus คันนี้ค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าสีดำเงาวาววับแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านข้างกันค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อและตัวล้อค่ะ ล้อเดิมค่ะจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วค่ะ คันนี้เราก็ให้มาขนาด 16 นิ้วเหมือนกันแต่ตกแต่งลวดลายเพิ่ม แล้วก็ให้ยางเพิ่มเติมแบบนี้มาค่ะ ก็ใครที่อยากปรับเปลี่ยน อยากได้ล้อแบบไหน อยากได้ลายแม็กแบบไหน ลองบอกข้อมูลกันเข้ามาค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ตัวสเปคยางค่ะ 265/70 R16 ค่ะ ได้ล้อขนาด 16 นิ้วแบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ ระบบช่วงล่างด้านหน้าค่ะ จะเป็นอิสระแม็กเพอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ แล้วก็จะมีซุ้มล้อสีดำพร้อมหมุดขนาดใหญ่ค่ะ ตัวเครื่องยนต์ค่ะ เครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว หรือซิงเกิลเทอร์โบค่ะ ตกแต่งด้านหน้าด้วยการใช้สีดำสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง แรงม้าในเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ค่ะ ด้านบนจะเป็นสีดำด้านนะ ตัวนี้เห็นไหมว่ามันจะด้านไม่เท่ากันนะ ตัวนี้จะมีผิวทรายเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวตรงกลางค่ะ มาที่บริเวณตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ เพื่อให้ใช้งานได้สะดวก ไม่ว่าจะเจอฝน เจอฝุ่น หรือว่าเจอโคลน เพราะว่ารถคันนี้ตอบโจทย์ได้หลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการดูงานเกษตรกรหรือว่าลุยสวนแบบนี้ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีช่องเสียบกุญแจให้เปิดปิดในการใช้งานได้อีกด้วยอ่ะเราก็ยังสามารถก้าวขึ้นค่ะ บริเวณด้านบนได้สะดวกสบายอีกด้วยค่ะ เพราะว่าคันนี้เป็นกระบะแคบยกสูงนั่นเองนี่ค่ะ แล้วก็บริเวณประตูด้านข้างตัวแคบสามารถเปิดได้จากด้านในค่ะ ยังมีสติกเกอร์บริเวณด้านข้างค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติม ทางด้านนี้เราตกแต่งให้ได้ดูนั่นเองแต่ถ้าใครไม่ชื่นชอบก็สามารถบอกแล้วเอาออกได้ค่ะ ทางฝั่งบริเวณด้านหลังค่ะ คันนี้ได้ทำการใส่ตัว roll bar เหล็ก hammer ค่ะ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ใครชื่นชอบลายไหนแบบไหนสอบถามกันเข้ามาได้ ทางฝั่งด้านหลังค่ะ ล้อด้านหลังตรงด้านนี้ก็จะมีซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่พร้อมหมุด แล้วก็ล้อค่ะ ล้อยาง แล้วก็ตัวสเปคยาง ล้ออลลอย ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ สเปคยางค่ะ 265/70 R16 ค่ะ ด้านหลังให้มาเป็นดรัมเบรก แต่บริเวณช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพย้ายมาไว้นอกแชสซีนั่นเอง เพื่อให้เราสามารถบรรทุกได้นั่งได้อย่างนุ่มนวลค่ะ ในรุ่นนี้ที่เห็นอยู่ตรงด้านนี้ก็คือการตกแต่งเพิ่มเติมให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้สามารถตกแต่งได้เหมือนแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ด้านท้ายบริเวณไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายที่เป็นหลอดแบบฮาโลเจนนะ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวหรือว่าไฟถอยค่ะ จะให้มาเป็นหลอดนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ของแรปเตอร์ด้านหลังตกแต่งให้ได้รับชม มีตัวฟอนต์ FORD ของ Ford สัญลักษณ์ของ Ford นั่นเอง แล้วก็ยางอะไหล่ค่ะ บริเวณด้านล่างตรงด้านนี้ มองเห็นแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีตัวไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนให้ค่ะยาวๆแบบนี้ให้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกระบะด้านท้ายกันค่ะ ตัวกระบะด้านท้ายค่ะ อันนี้เราได้ทำการปูแม็กไลเนอร์ให้แล้ว แล้วก็สามารถขึ้นมานั่งได้ แล้วก็นี่ค่ะ นี่เลย ตัววัดระดับไม่ว่าจะเป็นวัดการใช้งานงานช่าง หรือว่าอะไรก็ตามก็สามารถเลือกวัดใช้งานได้ มีตัวยึดให้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ตัวกระบะด้านท้ายของตัวรถตรงนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นมาจากฐานล้อ 50 มิลลิเมตรนั่นเอง เพื่อให้เราสามารถวางพาเลทได้ตามมาตรฐานจากยุโรปเลยอ่ะ อันนี้สามารถวางได้เลยนะ นี่วางได้กว้างเลย ก็ตอบโจทย์การใช้งานโดยที่เราสามารถบรรทุกของได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เพิ่มฐานล้อมา 50มิลลิเมตรนี่เหลือเฟือมากเลยนะ กับรถราคา 599,000 บาทค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในแคปกันด้วย ว่าภายในห้องโดยสารทางฝั่งแคปด้านนี้มีพื้นที่เพิ่มเติมให้ค่ะ นี่ค่ะ สามารถวางของได้ ไม่ว่าจะเป็นวางสัมภาระต่างๆ ที่ไม่ต้องการให้โดนฝนก็สามารถวางเข้าไปด้านในได้ แล้วก็บริเวณด้านนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าถ้าขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะเปิดยากนะ นี่ค่ะ จะมีช่องวางของให้เรา แล้วก็มีอุปกรณ์มีแม่แรงต่างๆ อยู่บริเวณด้านนู้นค่ะ เดี๋ยวก้าวเข้ามากันเลยดีกว่า นี่ ก้าวเข้ามานั่งด้านไหนตรงนี้ค่ะ นี่ก็เข้ามานั่งได้เลย ชันเข่าได้นะ วางขาชันเข่าได้ แล้วก็ตอนที่มารับรถแล้ว เราจะมีตัวเบาะหนังด้านหลังค่ะ ให้ด้วยเพื่อที่จะเพิ่มผู้โดยสารหรือว่าถ้าต้องการวางสัมภาระก็ดึงออกได้เลยค่ะ มันเป็นการวางไว้ให้นั่นเอง แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้ามีช่องวางของมี power outlet charge ค่ะ ให้ใช้งานด้านในอีกหนึ่งจุด ถ้าจะให้นอนแนะนำเลยว่าก็ เสมือนว่าเรามีเบาะหนังอยู่เราสามารถนอนได้นะ เราสามารถนอนลงไปแบบนี้ได้ นี่ค่ะ ก็อยู่ในระยะของช่วงตัวงอขาขึ้นแบบนี้นอนได้สะดวกเลย นี่มีช่องลำโพงให้บริเวณด้านหลังค่ะ แล้วก็ทางฝั่งประตูด้านข้างด้านนี้ค่ะ ออกมานิดนึงนะ นี่ค่ะ นี่เลย ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีช่องลำโพง มีตัวสอดมือให้เราทำการดันเปิดแบบนี้ แล้วก็ช่องวางของด้านข้างค่ะ กระจกด้านข้างบานใหญ่ เพื่อให้เราหรือผู้โดยสารค่ะ สามารถมองออกไปจากฝั่งด้านนอกได้เลย มาทางฝั่งของประตูด้านข้าง ทางฝั่งห้องคนขับค่ะ ด้านนี้ก็จะมีตัวล็อกรถเปิดรถกระจกค่ะ จะได้เป็นกระจกไฟฟ้ามา2บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับ แล้วก็จะมีการปรับกระจกพับกระจกค่ะ ทางด้านนี้ ตัวจับเปิดเป็นแบบเดียวกันเลย เป็นแบบกำหนีบค่ะกำหนีบและดันออกไปเลยในรุ่น XL Plus คันนี้ มีช่องวางขวดน้ำและเดี๋ยวเราก้าวเข้าไปด้านในกันค่ะ มา ก้าวเข้ามาทางฝั่งด้านในแล้วจะได้เป็นเบาะผ้า แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นแบบแมนนวลค่ะ สามารถปรับเอนปรับเลื่อนได้ แล้วก็เลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้เลย ทิศทางของพวงมาลัยสามารถปรับได้ค่ะ สามารถปรับทิศทางการใช้งานตามสรีระและก็การขับขี่ของเราสามารถดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลงแล้วก็ดันขึ้นค่ะ กดล็อกไปเลย ถ้าในตัว Open Cab คันนี้จะได้เป็นกุญแจแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นพับเก็บแบบนี้แต่เราสามารถล็อกรถเปิดรถได้ แล้วก็สามารถใช้การเสียบได้ แต่นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน Ford Plus Connect ที่สามารถเปิดปิดรถผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้ในแอปพลิเคชันเดียวค่ะ ก็สามารถเปิดปิดการใช้งานของตัวรถได้เลย โดยที่เราพกกุญแจไว้ในตัวค่ะ ฝั่งด้านขวาด้านนี้ค่ะ มีอะไรบ้างก็จะมีการตกแต่งบริเวณคอนโซลด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ให้เป็นสีเทานม มีการตกแต่งตัวกรอบตัวครอบของตัวช่องปรับอากาศ แล้วก็ยังมีตัวปรับไฟด้านหน้าตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นเปิดไฟสูง เปิดไฟด้านหน้าตัวรถ หรือว่าจะเป็นการใช้งานของระบบไฟด้านหน้านั่นเองค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารของตัว Next Gen Ford Ranger Open Cab เกียร์ธรรมดา 6 สปีดคันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ ในตัว Open Cab คันนี้ราคา 599,000 บาทค่ะ ไปกันเลยค่ะ